สวัสดีครับ ผมชื่อนายพิชิตพงษ์ ฉ่ำาเสนาะ รหัสประจำตัว หกสี่สามศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง Turbo lag คืออาการรอบของเทอร์โบ ซึ่งเรามีวิธีแก้อาการนี้ได้หลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการเซตขนาดของ ให้เหมาะกับเทอร์โบ และการแก้ไขขนาดของเดิม เพราะว่าขนาดของอินเตอร์และความยาวของท่ออินเตอร์ หากมีขนาดที่ไม่เหมาะสม จะทำให้ boost แต่ละครั้งนั้นไอดีต้องเดินทางเป็นระยะทางมาก ทำให้กว่าจะเข้าสู่ห้องเผาไหม้ต้องใช้เวลานาน Turbo lag คือการรอบของเทอร์โบ ซึ่งมีวิธีการแก้ได้หลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการเซตขนาดของให้เหมาะ และการแก้ไขขนาดของเดิม เพราะว่าขนาดอินเตอร์และความยาวของท่ออินเตอร์หากมีขนาดที่ไม่เหมาะสม จะทำให้ boost ครั้งนั้นไอดีต้องเดินทางเป็นระยะทางมาก ทำให้กว่าจะเข้าสู่ห้องเผาไหม้ใช้เวลานานกว่าปกติมากขึ้น รู้จัก Turbo lag และการแก้ปัญหาเทอร์โบแก้ไข เพราะว่าขนาดอินเตอร์ความยาวของท่อเทอร์โบแต่ละครั้งนั้นไอดีเดินทางเข้าสู่ห้องเผาไหม้ต้องใช้เวลานาน และวิธีที่จะแก้ไขปัญหา Turbo lag ที่นิยมกันมากที่สุดของเห็นผลที่ชัดเจนที่สุดคือการทำให้โครงไอเสียของเทอร์โบมีขนาดเล็กลงกว่าเดิม ซึ่งยิ่งเล็กได้เท่าไหร่ยิ่งดี ซึ่งหากมีขนาดเล็กลงแล้วนั้นทำให้การปั่นอากาศของตัวเทอร์โบเป็นไปได้อย่างรวดเร็วและรุนแรงยิ่งขึ้น อันจะทำให้อาการที่ว่าคลายปัญหาลงและมีการ boost ที่เร็วมากขึ้นจะค่อยๆดีขึ้น boost จะแรงขึ้นและมีความ torque ขึ้น รถจะไปไวและกินน้ำมันน้อยลง